พิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2568 พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัทธ์ เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด อายุครบ 33 ปี ซึ่งมีหลายวัดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัทธ์ แต่คลิปนี้เป็นภาพพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเสริมเป็นสิริมงคลให้กับพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัทธ์ เป็นของวัดพระธาตุดอยสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของภาคเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 1929 โดยพระยากือนา กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐาน ณ ยอดดอยสุเทพ ตามตำนานที่ว่าทรงเสี่ยงช้างมงคลจนช้างหยุด ณ ยอดดอยแห่งนี้ ต่อมาได้มีการสร้างบันไดนาคและถนนขึ้นไป เพื่อให้ประชาชนขึ้นไปสักการะได้สะดวกขึ้น รวมถึงการบูรณะองค์พระธาตุและปรับปรุงภูมิทัศน์ในสมัยต่างๆ วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีบันไดนาคหลวงยาว 306 ขั้น ที่สร้างขึ้นโดยพระมหาญาณมงคลโพ และถนนขึ้นวัดที่ครูบาศรีวิชัยสร้างขึ้น ทำให้การเดินทางขึ้นไปนมัสการเป็นไปได้สะดวกมากขึ้น วัดพระธาตุดอยสุเทพมีความสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรมสูง ประชาชนและนักท่องเที่ยวมักมาเคารพบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะในประเพณีเตียวขึ้นดอย หรือเดินขึ้นดอย ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีเพื่อสักการะพระธาตุ นับเป็นหนึ่งในพระธาตุประจำปีมะแม ที่มีความศรัทธาและเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 20 วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานสำหรับชาติ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 52 เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478 วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร มีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพ ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ปุย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดสำคัญแห่งอาณาจักรล้านนา ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้กับพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ ราชองครักษ์พิเศษ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ในวันครบรอบคล้ายวันเกิดครบรอบ 33 ปี